สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่สวัสดีผู้ชม
เอาเหรอครับ
วันนี้ว่างนะทุกคนก็เลยเห็นคนแก่คนหนึ่งก็เลยให้คนแก่อีกคนหนึ่งมาจัดการคนแก่คนหนึ่ง
เออ
<laughs> ถือว่าเนี่ยเห็นไหมคะทุกคนผมพี่แชมป์ยาวมากไม่
หล่อขึ้นครับ
หัวโตเลย
<laughs> หมายถึงผมเนี่ย
ผมยาวก็เลยวันนี้ได้คุณพ่อเนี่ยจัดการศีรษะของพี่แชมป์ซะหน่อยโดยการตัดคอพี่แชมป์ทิ้ง
ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ต้องงอกเลย
ตัดผมนะด้วยเครื่องมือ20 บาทนี่เองของเราอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นรูปไหน
ถ้าจริงอะพอ
เอาทรงอะไรดีอะโมฮอคแม่แชมป์หรือจะเอาบูลด็อก
<laughs> บูลด็อก
นั่นหมาค่ะเรามาดูวันนี้ว่าคุณพ่อจะ
ตัดทรงบูลด็อกให้เหมือนหรือเปล่า
ทำร้ายผมพี่แชมป์ได้ขนาดไหน
ก่อนอื่นปะแป้งก่อนก่อนอื่นปะแป้ง
เราก็จะมีการปะแป้งเพื่อที่จะเขาเรียกว่า
ไม่ให้ผมมันติดหน้าอะไรแบบนี้
ไม่ให้มันคันคอไง
ใช่ใช่เนี่ยเออ
เหมือนร้านค้าเหมือนร้านค้า อุ๊ยอุ๊ย
เดี๋ยวมันคัน
เดี๋ยวมัน
อ๋อ
อะไรกันวะเนี่ย
อันนี้มันไม่คันตัวแต่คันจมูกอ่ะ
แล้วมีผ้าปิดด้วย
ผ้าคลุมตามร้านค้ามันดีกว่านี้มันนี่มันคิดอะไรเนี่ย
อันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่ติดตัวเลยถุง
อ๋ออันนี้กันฝนได้ด้วยนะดูดีมีราคีขึ้นมาเลยพี่แชมป์
อ่า อะไรอ่ะ
กิฟหนีบผมค่ะ
กิฟหนีบกิฟหนีบกิฟหนีบเสื้อ
ดูเป็นร้านค้ามากเลย
ร้านเถื่อนดิ
ร้านเถื่อน
อ่ะลุ้นกันนะว่าจะเป็นทรงหรือเปล่าใจเย็นนะเป็นหวี
นี่เอ้ยนี่มันตัดง่าย
อ่า
ซอยเนาะ
มีซอยมันตัดง่าย
เป็นหวีซอย ของ20 บาทมันจะทำให้พี่แชมป์ดูดีมีราคีหรือเปล่านะ
อ่า
ตัดเอาหูออกดีกว่าไหม
โอ้โห
จะได้ดูดีขึ้นครั้งแรกวะเนี่ย
บึบ ครั้งแรก
ขนลุกไปหน้าแข้งเลย
ครั้งแรก
อันนี้เป็นหนูทดลองเหรอเนี่ย
หนูลอง
ลุ้นไปกับพี่แชมป์ด้วยนะคะเนี่ยตื่นเต้นอ่ะ
ดูหน้าผมสิ
แก่มากอ่ะดูดิ
ผมมันไม่ลื่น ใช่ป่ะตอนนี้ลื่นปื๊ดแน่เลย
ไงเป็นไงทุกคนเป็นไง
ก็เป็นไงอะฮะ จะเห็นไหมเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนเห็นหมดแล้วไงเหลือตัวเองอะนะ
เออ
จงยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้นะในชีวิตนะ
อ่า
ตั้งใจจะทำทรงอะไรให้ลูกคะ
ไม่รู้แล้วแต่มันออกมา
เอาแล้ว
เอาแล้วตอนนี้เราเริ่มข้างใหม่แล้วนะข้างนู้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นแหละไม่ทำอะไรต่อ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
เอา
พี่แชมป์ดูหน้าเศร้าๆยังไงไม่รู้อะพอเหมือนแบบว่าไม่เต็มใจอะ
อ่า
มีบากด้วยมีบาก ดูบากดูบาก
เฮ้ยอะไรอะ
ไฮไลท์ไฮไลท์บากหน่อย
เฮ้ย บากหรือแหว่ง
บากอันนี้ตั้งใจบาก
เฮ้ย เหมือนจะเป็นคนขึ้นมาแล้วพี่แชมป์โอ้โหเฮ้ยมันเท่ากันว่ะเฮ้ยโอ้นี่แบบไม่มีแบตเตอรี่เลยเนี่ย
สดอะงานดิบ
ฝีมือล้วนๆเลยเนี่ย
งานดิบ
อยากจะเห็นหน้าตัวเองใจจะขาดแล้วมั้งป่านเนี่ยฮะ
ตัดซะขนลุกไปยันหน้าแข้งเลย
คนไม่เห็นหน้าแข้งนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องไปสระผมดูนะว่ามันออกเป็นไงนะ
แถมเก็บเสื้อพ่อด้วยนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วไปอาบน้ำแล้วอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยขาดหมดแล้วขาดหมด บอกให้มันเก็บฉี่เฉย
เฮ้ย ไม่พอใจเลยปะวะ
แต่แค่คัน
เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อยฮะ
แม่เฮ้ยธรรมดาเนี่ยฮะไหนหันข้างนี้ดิ
เป็นไง นี่เขาบอกเรามีลูกศรให้ด้วยนะตรงนี้
ตัดออกมานะ ลูกศรอะไรวะเฮ้ยมีบากมีบาก
ตอนแรกพี่แชมก็ทำใจแล้วต้องเละแน่ๆ
ต้องเละแน่ใช่ปะ
ใช่เอ้ยแต่ก็ตัดออกมาจริงก็สวยนะใช่
อุปกรณ์ละ20 บาททำได้แบบนี้เลยนะแสดงว่าฝีมือพ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ว่าเป็นที่มีดอ่ะ
เออใช่มีดดีมากเลยนะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่พามาตัดผมนะฮะใครชอบนะครับกด1มาเลยนะครับใครไม่ชอบกด2มาเลยนะฮะ
กดศูนย์ได้อะไรกดศูนย์
กด0ก็ไม่ได้อะไรครับผม
มือคุณพ่อกด1ไงเป็นกำลังใจให้คุณพ่อหน่อยนะ
ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับรอติดตามดูนะครับว่าผมจะทำอะไรไปแล้วครับบ๊ายบาย
ค่ะ
อุ้ยจะหล่น